ก่อนจะไปฟังช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ นิยายวายจากนามปากกาหมูเฉยเรื่องกอดนายด้วยใจรักบทที่สองห้องส่วนตัว ตลอดระยะเวลาเดินทางทัชชาลอบมองเตวิทเป็นระยะเขาคิดว่าควรจะผูกมิตรมากกว่าตั้งตัวเป็นศัตรูคู่อาฆาตที่แค้นเคืองกันมาเมื่อตอนเป็นเด็กแต่เขาไม่ใช่คนที่จะเริ่มต้นประโยคกับใครก่อนและยังไม่ค่อยพอใจที่คนเป็นคู่มั่นเขาดันเป็นคู่กรณีกันเมื่อในอดีตทั้งยังไม่ได้เข้าข่ายคนในจินตนาการเลยสักนิดแต่สีผมที่เป็นสีดำสนิทที่ยาวรับกับกรอบหน้านั้นดึงดูดสายตาเขาเสียเหลือเกิน ในขณะเดียวกันนั้นเตวิทก็แอบสังเกตเด็กชายขายาวจึงเห็นว่าทัชชาแอบมองเขาเช่นกันนอกจากจมูกกับสีผมที่เหมือนแม่ที่เป็นลูกครึ่งแล้วนอกจากนั้นก็น่ารักแบบฉบับไทยแท้และแก้มป่องๆที่ออกสีระเรื่อจากความร้อนของอากาศทำให้เตวิทเผลอยิ้มออกมา ไงเหมือนที่จินตนาการไหมฮะเตวิทยกยิ้มอย่างนึกขันคนที่ไม่เป็นตัวของตัวเองในตอนนี้และเขาก็เข้าใจดีว่าการปรับตัวเข้าหาใครสักคนเป็นเรื่องยากเพราะเขาเองก็ไม่ชอบอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นชินเตวิทรับรู้ถึงแรงต่อต้านน้อยๆที่เกิดขึ้นจากเด็กแก้มแดงจึงคิดว่าการสังเกตการดูอยู่เงียบๆน่าจะดีกว่าการเข้าหาแบบตรงๆรถในกรุงเทพไม่ว่าเวลาไหนก็ติดยิ่งในเวลาฝนตกแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลย ช่วงเวลานี้เป็นเวลาปกติที่ทัชชาต้องเข้านอนความเย็นจากเครื่องปรับอากาศของรถยนต์ทำให้ทัชชาง่วงจนสับประงกเตวิทจึงโน้มศีรษะของทัชชามาพิงที่หัวไหล่แต่พอทัชชารู้สึกตัวก็ขืนแล้วนั่งตัวตรง ง่วงก็หลับไปถึงแล้วจะบอกเตวิทขยับตัวและโน้มศีรษะทัชชาวางบนไหล่อีกครั้งความง่วงและความเหนื่อยล้าจากการเดินทางระยะไกลทำให้ทัชชายอมทำตามอย่างว่าง่ายและหลับไป เมื่อแท็กซี่พามาถึงจุดหมายเตวิทก็กระซิบเรียกทัชชาเบาๆเพราะกลัวคนหลับลึกจะตกใจทัชชาลืมตาขึ้นมาอย่างง่วงงุน ถึงแล้วเหรอครับยังครับแค่เปลี่ยนรถเตวิทขนสัมภาระทุกอย่างลงจากรถให้เพราะตอนนี้สภาพทัชชาเหมือนแมวง่วงจนทำอะไรเชื่องช้าไปหมดเมื่อทัชชาก้าวเท้าขึ้นรถได้ก็หลับตาลงทันทีเตวิทจึงต้องรัดเข็มขัดนิรภัยและปรับเบาะให้เอนนอนอดไม่ได้ที่จะโน้มหน้าเข้าไปใกล้คนแก้มแดงและยิ้มกรุ้มกริ่มไม่ระวังตัวเลยนะ เมื่อทัชชารู้สึกถึงความเคลื่อนไหวจึงพึมพำออกมาแตงมัม เตวิทแย้มยิ้มออกมาด้วยความเอ็นดูเด็กก็คือเด็กวันยังค่ำ เมื่อกลับถึงบ้านเตวิทก็เอ่ยถามอีกครั้งว่าจะกินอะไรไหมโชคดีที่ทัชชายังยืนยันคำเดิมถ้าหากจะกินจริงๆสิ่งที่หาได้เร็วที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ทัชชาเดินตามหลังเตวิทไปยังชั้นสองของบ้าน เขาเดินผ่านบันไดที่มีรูปวาดภาพของคนในครอบครัวแขวนอยู่จึงหยุดดู เตวิทเดินมาถึงขั้นบนสุดของบันไดเมื่อไม่เห็นคนที่เดินตามมาจึงกลับหลังหันไปมอง ทัชชารับรู้ถึงความเงียบจึงเงยหน้าขึ้นหันไปทางเตวิทที่รออยู่แล้วชี้ไปที่ภาพสเก็ตภาพหนึ่ง นี่พี่เตเหรอ ใครวาดให้ครับ ถ้าบอกว่าพี่วาดเองจะเชื่อไหม ทัชชาเลิกคิ้วพร้อมกับพยักหน้าน้อยๆ แล้วเดินตามขึ้นไปโดยไม่รู้เลยว่าท่าทางชื่นชมที่เขาแสดงออกไปนั้น คนมองเข้าใจไปแล้วว่าทัชชาประชด คนที่กลัวคำวิจารณ์จึงได้แต่เดินนำไปเงียบๆด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนัก นี่ห้องทัช ส่วนนั่นห้องพี่มีอะไรก็เรียกแล้วกัน เมื่อเตวิทกำลังหันหน้าไปยังประตูห้องข้างๆ คำพูดที่เหมือนปลอบประโลมจิตใจหดหู่ของเขาให้สดชื่นก็ดังขึ้น ลายเส้นเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ แค่คำชมออกจากปากคนที่รอมานานทำให้เตวิทยกยิ้มให้อย่างขอบคุณ รู้เรื่องศิลปะด้วยเหรอ ก็พอรู้บ้างครับ ทัชชาตอบพร้อมกับใช้มือขยี้ตาบ่งบอกว่าง่วงเต็มทน เตวิทเอื้อมมือไปลูบศีรษะทัชชาอย่างลืมตัว พักผ่อนเถอะจะลืมตาไม่ขึ้นแล้ว คนลืมตาไม่ขึ้นก็ไม่ได้หลบหรือปัดออก ทัชชาปีนขึ้นเตียงโดยไม่ได้สังเกตอะไรรอบตัวมาถึงก็หลับยาวตื่นมาอีกทีตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้ว เมื่อนึกขึ้นได้ว่าจะเป็นการเสียมารยาทที่ยังไม่ได้เอ่ยทักทายผู้ใหญ่ในบ้านจึงรีบลุกจากที่นอน เตไปตามน้องมากินข้าวไป เตวิทวางมือถือลงเดินเข้าไปหย่อนก้นพิงเคาน์เตอร์ครัว ให้น้องนอนไปก่อนเถอะแม่คงเจ็ตแลก ยังไงก็ต้องกินข้าวก่อนไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันแล้ว อ้อเป็นไงลูกเขยแม่หล่อไหม ลูกของลูกเขยอะไรอย่าไปพูดให้น้องได้ยินนะ เดี๋ยวจะอึดอัด ปากบอกไปแบบนั้นแต่อมยิ้มเสียจนวาสนาต้องแอบเบะปาก งั้นลูกสะใภ้ละกัน สะใภ้ก็ไม่ได้ครับ แม่ ทัชชาได้ยินทุกประโยคสนทนาจึงหยุดเดินอยู่ตรงหัวบันไดพอได้ยินเสียงคนขึ้นบันไดมาจึงรีบเดินกลับเข้าห้องไป ทัชชารีบปีนขึ้นเตียงไม่ทันได้ห่มผ้าเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นจึงแกล้งหลับตา เตวิทเคาะประตูเรียกสองสามทีเห็นว่าไม่มีคนขานรับเลยลองบิดลูกบิดประตูเมื่อเห็นว่าไม่ได้ล็อกจึงเดินเข้าไปเรียกอุณหภูมิภายในห้องไม่ได้เย็นอย่างที่คิดไว้จึงมองไปที่เครื่องปรับอากาศถึงรู้ว่าเครื่องปรับอากาศหยุดทำงานไปแล้วจึงกดรีโมทเพื่อให้เครื่องทำงานอีกครั้ง ไม่ร้อนเหรอเนี่ยพูดพลางตลกตัวเองที่รู้สึกว่าจะใส่ใจคนตรงหน้ามากไปหน่อยจึงหัวเราะออกมาน้อยๆงั้นพี่ให้เรานอนต่อสักแป๊บแล้วกันว่าพลางใช้สันนิ้วชี้ไล่ปลายจมูกทัชชาอย่างเบามือสัมผัสอ่อนโยนผสมกลิ่นหอมอ่อนๆจากเตวิททำให้ทัชชารู้สึกว่าก้อนเนื้อในอกของเขาเริ่มเต้นผิดจังหวะ เตวิทเดินออกจากห้องนอนพร้อมกับตะโกนบอกแม่โดยที่ไม่ลงไปชั้นล่างแม่ครับเตยังไม่กินนะครับ เดี๋ยวก็โรคกระเพาะกำเริบหรอกวาสนาเอ่ยเตือนแต่ก็ไม่ได้บังคับอะไรแต่ประโยคต่อมาทำให้ทัชชาต้องลุกขึ้น จะหิ้วท้องรอกินกับคู่มั่นเหรอแม่นี่ชีวิตจริงนะครับไม่ใช่ซีรีส์เตวิทพยายามกลบเกลื่อนแต่มีหรือคนเป็นแม่จะไม่รู้จากนั้นเสียงหัวเราะของวาสนาก็ดังขึ้นและตามด้วยเสียงปิดประตูจากห้องข้างๆทัชชาที่กลัวว่าเตวิทจะหิ้วท้องรอเขาจริงๆจึงเดินไปเคาะประตูเรียกเรียกเท่าไรก็ไม่มีคนเปิดจึงเดินลงมาชั้นล่างเพราะคิดว่าเสียงประตูที่ได้ยินเขาคงฟังผิดไป อ้าวทัชมากินข้าวเย็นมาลูกวาสนาเอ่ยทักทายพร้อมกับมองทัชชาที่ตอนนี้กำลังมองหาใครสักคน ลุงชิดกลับช้านะวันนี้ส่วนพี่เตเพิ่งขึ้นไปทัชลองไปเรียกดูหน่อยไหมลูกรายนั้นเป็นโรคกระเพาะด้วยนะนี่ก็จะเลยมื้อเย็นแล้วด้วย ผมลองเรียกดูแล้วไม่มีคนขานรับเลยคิดว่าไม่ได้อยู่ในห้องครับ งั้นก็เปิดเข้าไปเลยขานั้นชอบใส่ที่ครอบหูไม่ได้ยินหรอกว่าโลกภายนอกเป็นยังไงช่วยป้าหน่อยเถอะขี้เกียจฟังที่เตบ่นปวดท้องวาสนาแนะนำพร้อมกลับพยักหน้าให้ขึ้นไปทัชชาพยักหน้ารับแล้วกลับขึ้นไปอีกครั้ง ภายในห้องนอนของเตวิทถูกแบ่งเป็นสองพื้นที่โดยมีชั้นวางหนังสือกั้นระหว่างห้องนอนกับพื้นที่นั่งเล่นแต่มองดูแล้วน่าจะเรียกว่าพื้นที่ไว้สำหรับทำกิจกรรมมากกว่าด้านในติดผนังห้องมีขาตั้งสำหรับวางกระดาษวาดรูปที่ตอนนี้มีโครงร่างใบหน้าที่ยังดูไม่ออกตั้งอยู่กีตาร์โปร่งพิงอยู่ฝาผนังห้องมีสวนขวดวางอยู่บนโต๊ะญี่ปุ่นตัวเล็กชั้นหนังสือที่มีหนังสือเยอะเสียจนทัชชานึกถึงหนังสือที่ตัวเองมีว่าเยอะพอๆกัน พอเดินพ้นชั้นหนังสือเข้าไปจะเจอโต๊ะคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่เว้นระยะทางเดินระหว่างโต๊ะกับเตียงนอนเห็นคนขายาวกำลังนอนหลับตาใส่ที่ครอบหูอย่างที่วาสนาบอกก็ยกยิ้มขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เตวิทที่กำลังเปิดเพลงฟังอย่าว่าแต่ไม่ได้ยินเสียงคนมาเยือนเลยแม้แต่เสียงที่เปิดอยู่ก็ไม่ได้ยินเลยสักนิดเขากำลังนึกถึงวันที่เจอกันครั้งสุดท้ายเหตุการณ์ที่ทำให้เขามีรอยแผลเป็นแต่นั่นไม่ได้ทำให้เขานึกโกรธเพราะสาเหตุมันมาจากการที่เขาเองที่ใช้อารมณ์และเป็นคนผลักน้องตกน้ำแล้วตัวเองก็ดันพลาดล้มหัวแตกเลยทำให้ทุกวันนี้เขาเป็นคนมีเหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ เตวิทอยากจะเอ่ยปากขอโทษไปตรงๆก็กลัวว่าจะเป็นการรื้อฟื้นเรื่องเก่าที่ไม่น่าจดจำไหนจะเรื่องมั่นหมายที่ทัชชาถูกผูกชะตากรรมร่วมกับเขามาตั้งแต่ยังไม่เกิดนั่นอีก อย่าคิดมากดีวะไอ้เตอย่าเอาความกังวลของตัวเองทำให้คนอื่นไม่สบายใจ เตวิทพูดคนเดียวพร้อมกับลืมตาก็เห็นว่าที่ปลายเตียงมีคนผมสีน้ำตาลยืนอยู่จึงดีดตัวลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว เข้ามาในห้องพี่ได้ไงประโยคที่เอ่ยออกไปเจอเสียงขุ่นแต่ทัชชาไม่ทันได้สังเกตว่าเตวิทนั้นกำลังหน้าแดง ทัชชาหน้าเสียแต่ก็อธิบายอย่างชัดเจนป้าวาดบอกให้เปิดประตูเข้ามาเรียกพี่ไปกินข้าว แม่นี่วุ่นวายชะมัดเตวิทบ่นอุบอิบอย่างขัดเคืองที่ถูกบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวโดยเฉพาะคนที่ขึ้นชื่อว่าคู่มั่น ผมขอโทษนะครับที่มารบกวนทัชชาเอ่ยขอโทษจากใจจริงเขาเองก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงและไม่ชอบให้ใครเป็นกังวลเรื่องของเขาเช่นกัน เฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นพี่แค่ไม่ชินอีกอย่างเออช่างมันเถอะไปกินข้าวกันจะให้เตวิทบอกได้อย่างไรกันว่าเขาอายที่จะให้คู่มั่นมาเห็นตอนที่เขากำลังเผลอทำอะไรแปลกๆก่อนออกจากห้องนอนเตวิทเดินตรงไปยังภาพวาดแล้วหยิบผ้ามาคลุมไว้และตามทัชชาออกไปเมื่อก้าวเท้าตามกันมาจนถึงโต๊ะอาหารวาสนาที่นั่งกินข้าวอยู่ก็เอ่ยบอกลูกชาย พี่เตตักข้าวให้น้องด้วยครับครับนายแม่ได้ลูกชายคนใหม่ผมนี่ตกกระป๋องไปแล้วสิ วาสนาไม่ได้สนใจกริยาของลูกชายแต่หันไปคุยกับทัชชาแทนเป็นไงเห็นแบบที่ป้าบอกไว้ไหม ทัชชายิ้มน้อยๆพร้อมกับพยักหน้าทำให้คนที่คิดว่ากำลังถูกเอ่ยถึงถึงขั้นวางจานข้าวเสียงดังเพื่อบอกให้รู้ว่าเขายังยืนอยู่ตรงนี้ พี่เตงอนแล้ววาสนาเอ่ยพลางยิ้มล้อเลียนงอนอะไรละแม่เราน่ะรีบกินข้าวเถอะพี่มีเอกสารจะให้ดูเขาเอ่ยขึ้นตามความจริงเขาแค่เพียงรู้สึกเขินและทำตัวไม่ถูกแค่นั้นเอง เมื่อทัชชาอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาหาเตวิทที่ห้องตามคำสั่งแต่ก่อนเข้ามาก็ไม่ลืมเคาะประตูบอกเจ้าของห้องเพราะเขารู้สึกว่าเจ้าของเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวสูงไม่ได้ล็อกเมื่อเดินเข้ามาก็เห็นว่าภาพวาดที่เขาเห็นในตอนแรกตอนนี้มีผ้าคลุมไว้แล้วส่วนขวดก็ถูกย้ายออกไปจากโต๊ะญี่ปุ่นไปวางบนพื้นและถูกแทนที่ด้วยโน้ตบุ๊กกับแผ่นพับวางซ้อนกันอยู่หลายใบแต่เจ้าของห้องกลับไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น จบตอนแล้วจ้าอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปติดตามอ่านนิยายแบบเต็มๆของหมูเฉื่อยได้ที่ รีดอะไร